สวัสดีครับผมครูหมันนนพอิมลกิจล้ำนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สออินเตอร์ฟาร์มนะครับ นี่ครับต้นกาแฟถ้า เอฟ ซี ทุกท่านจับได้นี่ ไก่ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ ไก่เล็กไก่น้อยนะ นี่ก็แม่ก็พากินนี่ครับ เนี่ยเรามาเห็นนี่ก็มีความสุขเลยนะครับ แต่ ไอ้สุดท้ายมาจะเป็นจะได้ก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่ง นะครับ แม่ก็พาลูกกิน อันนี้ก็กว่าจะได้แบบนี้ก็ <laughs> ง่ายแล้วก็มันยากนะครับ จิบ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 ได้ยินเสียงแบบนี้ก็โอเคละนี่ครับ สออินเตอร์สเตเดียมเนาะนะครับได้ทำช่วงนี้ได้ว่างน้อยนะความสะอาดเราไก่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นการสังเกตเนาะนะครับ เป็นการสังเกตประสบการณ์ล้วนๆนะครับ อันนี้ก็ไว้ให้ไก่ ไก่รุ่นเล็กๆกินอาหารแยกออกมานะครับ แง้มของมันนะ แง้มให้มันขึ้นอันน้อยมันจะได้กินตันเปิ่นนะครับ อันนี้มันสู้ตัวใหญ่มันได้เนาะนะครับ นี่ก็เป็นเครื่อง เครื่องไว้บดต้นต้นกล้วยนะครับ ผสมไปประหยัดไปเยอะเลยนะครับ ขอบคุณอาจารย์นรงค์ชัยนรงค์ตีเอื้อเฟื้อมานะครับ เป็นสปอนเซอร์นี่ นะครับ ตัวไหนที่พร้อมจะลงดินก็ต้องลงดินนะครับ เป็นไงนะครับ ลงแล้วมันก็จะ ปรับสภาพได้อยู่นะครับทำไม พ่อแม่นะเล่นดินเล่นทรายนะครับ เนี่ยคนเลี้ยงไก่นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้แหละครับเราก็ต้องมีการสังคมสังเกตไว้นะครับ อย่างน้ำเนี่ยผมก็ใจ คือเราสามารถไป รักษาทีละตัวได้เพราะมันไก่มันบ่อยู่นิ่งเนาะนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง ต้องเขาเรียกว่าสังเกตแล้วก็ การรักษาเป็นหวัดหน้าบวมก็ใจ น้ำผสมน้ำนะครับของผมนะ นะครับ คือถ้าตัวไหนมันดีก็ต้องโละนะครับ เก็บไว้นะครับ ถ่าย ภาพรวมให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูนะครับ ข้าวผสมต่างๆนะครับ บ่ง่ายนะครับ <laughs> เนี่ยไก่ที่ ที่มันลูกมันแหน่มันก็จะเริ่มเริ่มไปไข่ต่อแล้วนะครับ เริ่มหากู้หาหยังต่อนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติของ ของสัตว์นะครับ ของสรีระของสัตว์เนาะ นี่ ไก่ส่วนมากมันก็จะไปกินไปเรื่อยๆนะครับ เนาะนี่นะครับ กินผักกินไม้กินไส้กินเครือนะครับ นี่ ข้างหลังนี่ <coughs> เนี่ยมันเป็นธรรมชาตินะครับ คือผมก็ได้นิยมชมชอบด้านสารเคมีอยู่แล้ว ไก่มันก็เลยมากินหากินเนี่ย นะแล้วถ้าตัวที่รอดไปก็ถือว่าแข็งแรงแล้วครับ แข็งแรงเลยนะ นี่นะครับ สภาพแวดล้อมโดยทั่วไปเขาก็ คือเขาจัดมันเนี่ยจัดให้มันน่าอยู่นะครับ เดินเข้ามาก็บ่เครียดนะ คนก็บ่เครียดไก่ก็บ่เครียดนะนะครับนี่ เนี่ยเหลือต้องทำความสะอาดแถวนี้เนาะ น้อยนะครับ ไก่ก็มีหลายรูปรูปแบบไปนะครับ เพาะพันธุ์ไก่ก็ ก็ต้องสังเกตสังการนะครับ นี่ก็เป็นเหล้าเพาะ พิเศษเนาะนะครับ เหล้าเพาะพิเศษไป อันนี้ก็เอาไก่ ไอ้สา สาขานรกนะครับ เอาไว้นี่นะครับ อีกหน่อยก็จะได้ ผสมไปตามจินตนาการนะครับ ไก่หนุ่มๆก็อยู่นี่ด้วยนะครับล้อมเนี่ย นะครับล้อมมันรอบ ขอบชิดนะครับ เพราะว่าไก่ ไก่กีฬาเนี่ยมันค่อนข้างจะ จะ สุดยอดนะครับ มัน สามารถอันนี้ได้หมดเลยนะครับ นะสามารถเขาเรียกว่า แหวกหรือว่าทำลาย เหล้าที่มันบ่แข็งแรงนี่ได้หมดเลยนะนะครับ อืมนี่ก็หากินนะครับ ตามสภาพไปนะครับ แม่แม่ก็ดูแลนะครับ โดยทั่วไปนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยัง ไก่ที่พร้อมแบบแบ่งพร้อมอย่างไงก็ยังไม่ค่อยมีเดียส่วนมากก็จะเป็นพวก ไอ้ ไอ้พวกหนุ่มๆน้อยๆอยู่นะครับ นะนะครับ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับ นี่ครับภาพรวมโดยทั่วไปนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาดูนะครับ หลายคนก็กด Subscribe ให้นะครับ ขอบคุณจะนักนะครับ <laughs> นะครับ ขอบคุณจะนักในการที่ การ ประโยชน์ของการกด Subscribe ก็คือเวลาที่ผมได้ลงอย่างไปเนี่ย เอฟ ซี ก็จะได้เห็นทันทีเนาะนะครับ นี่ตัวนี้แจ้งามเลยนะครับ เนาะนะครับ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับ ที่จะ เข้ามา มาชมแล้วก็สามารถที่ใครที่จะเลี้ยงก็สามารถเอาไปเพาะพันธุ์ได้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมีไก่พวกหนุ่มๆแบ่งให้เนาะนะครับสามารถหรือว่ากอยก็ ติดตามได้นะครับ ครับผมคลิปนี้ครูหมันนนบเอมมนกินล้ำนะครับ ในค่ายสอยเรือฟ้าผมจะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับผม